อ่าครับ วันนี้ผมจะมาชี้แจงนะครับ เรื่องวิดีโอสอนของผมทั้งหมดนะครับ ที่หลุดไปนะครับ โดนอีกเพจนะครับ เอาไปขายนะครับ ถ้าใครซื้อไปแล้วมีปัญหาผมไม่รับผิดชอบทุกกรณีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ซื้อจากผมไปนะครับ ก็นะครับ เริ่มเรื่องกันเลยก็คือมีลูกค้าของเพจเนี้ยทักมาหาผมว่าใช่เจ้าของเดียวกับเพจนี้ไหมผมก็ตอบว่าไม่ใช่นะครับก็ทักมาเมื่อวานตอนจะเที่ยงคืนแล้ว ก็คุยกันไปคุยกันมาปุ๊บเขาก็บอกผมว่าเขาซื้อมา แปดพันเก้าร้อย นะครับ แปดพันเก้าร้อย นี่นะครับวิดีโอก็ส่งวิดีโอตัวอย่างมาให้ดู และที่สำคัญคือวิดีโอที่เขาส่งมาเป็นเสียงสอนของผมนะครับ เสียงผมเลยนะครับ นี่ครับ คือผมเห็นของพี่มา มีลายน้ำและเสียงเหมือนหรือเข้ามาถามครับ ก็ใช่ครับของผมครับ แม่งหัวใสมากนะครับ เอาเบอร์โทรตัวเองทับลายน้ำผมนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปทั้งหมดทุกอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่หนึ่งแล้ว แล้วก็มาดูนะครับ เขาก็ส่งคลิปนี้มานะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมก็เปิดผมก็โหลดคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวมาเปิดให้ดู ก็นี่นะครับ คลิปที่ผมโหลดมานะครับ เปิดมาปุ๊บ Google Drive นะครับ ขึ้นเลยนะครับ ของเขานะครับ Google Drive ปุ๊บ ดูดูชื่อนะครับ นี่นะครับ list ชื่อของเขาของเขาที่ขายลูกค้าเข้ามา เหมือนผมทุกอย่างดูนะครับ ชื่อก็ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวผมเปิดผมให้ดู นี่นี่ของผมแล้ว นี่ Google Drive นะครับ นะครับ อี พี จูนอนหน้าปุ๊บ เหมือนกัน นี่ เหมือนกันขนาดไหนคิดดูนะครับ แล้วไม่ต้องไปหลอกลูกค้าอีกนะครับ นี่นะครับ ความหัวใสของคนนะครับ แย่มากนะครับ เสียงผมด้วย ปัญหาคือเสียงผมนะครับ มีปัญหาเดี๋ยวจะมา เวลามันมีปัญหาเดี๋ยวจะมาที่ผมไง ผมก็เลยต้องออกป้องกันตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลบโพสต์นะครับ ลบทิ้งไปผมก็แคปไปหมดแล้ว ก็มีคนแคปส่งมาเยอะด้วย ลูกค้าคุณก็โดนหลอกไปหลายคนอ่ะ ไม่ได้โดนหลอกหรอก สอนไม่ดูแลอะไรพวกเนี้ย เออ ลองไปถามลูกค้าเก่าๆคุณดูเขาทักมาที่ผมเยอะมาก อ่ะ ก็ลองดูนะครับ นี่เหมือนกันขนาดไหน ต่อไปพีคกว่านี้อีกนะครับ มาดูครับ พีคยังไง เล่นไปต่อนะครับ เปิดเสียงอีกนะครับ นี่ความพีคของมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โลโก้ผมนะครับ เป็นเบอร์โทรเฉยเลย แล้วฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงเหมือนที่ผมอัดคลิปนี้ไหม เสียงผมไหมนะครับ เสียง อ้าว
อ่าครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนจูนนะครับ
เหมือนกันไหมครับ
ตอนแรกก็มาวิธี
อ่า ถ้าไม่เหมือนอีกก็มาดูนะครับ ว่าผมทำเองไหม นี่ ไฟล์ออริไฟล์เบสหลักๆ ที่ผมทำทั้งหมดอยู่ในเครื่องทั้งหมดนะครับ นี่วิดีโออัดตัดต่อทั้งหมดผมเป็นคนทำเองนะครับ นี่ ตัวนี้ไม่มีลายเส้นนะครับ นี่ยังไม่มียังไม่ใส่ยังตัดต่อไม่เสร็จ เสียงก็แยกกันอยู่นะครับ นี่เสียงเอามาฟังอ้าว
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนจูนนะครับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับ
เห็นไหมครับ ชัดไหมครับ
อ่าวิธีเริ่มต้น
นี่นะครับ
ขั้น
อ่า เรามาดูครับว่าของใคร เห็นไหม แล้วมาดูในนี้ก็ได้ ในไดก็ได้ ไดมันดูเล่นได้ไหมนะ นี่นะครับ
อ่าครับวันนี้ก็มาสอนจูนนะครับแบบใช้
เสียงเหมือนไหมครับเอาไปขายแบบนี้ได้ไหมครับผมอยากรู้ คุณควร มีจรรยาบรรณบ้างนะครับไม่ใช่เอาไปหลอกเขาต่อเห็นแต่เงินเยอะไปนะครับแบบเนี้ย นี่นะครับฟังเสียง โลโก้ผมก็อยู่ ยังทำกันได้นะครับคิดดู นี่เสียงกับคลิปนี้
อ่าครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนจูนนะครับ
อ่าแล้วก็มาเทียบกับคลิปคลิปนี้ อ่าเทียบกันเลย นะครับ นะครับ
อ่าครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนจูนนะครับ
ครับชัดไหมครับ นี่แล้วก็คลิป ทุกอย่างโพสต์ก็โพสต์ที่ผมโพสต์ขายของอ่ะ ทำนองการโพสต์เหมือนกันหมดนะครับผมโพสต์อยู่เพจเดียวอ่ะแบบเนี้ยเนี่ย รถเล็กนี้มันเป็นพีซีบางตัวมันทำไม่ได้นี่ทุกอย่างคุณก๊อปโพสต์ผมมาขายเลยเนี่ย ทุกอย่างเหมือนกันหมดเนี่ย แล้วคุณลบโพสต์ทิ้งไปมีคนแคปให้ผมหมดอ่ะ แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยแม่งมีสองเพจที่ทำเหมือนกันอ่ะ ลองคิดดูเอาเองครับ นี่ตอนนี้โพสต์นี้น่าจะหายไปแล้ว อ่านะครับก็เพจไหนนะครับนี่ผมแคปถามไว้แล้วหาเจ้าของเพจอยู่ นี่นะครับ ลองดูครับนี่ ผมชี้แจงไว้ก่อนนะครับมีปัญหาอย่ามาหาที่ผมนะครับคุณซื้อที่ไหนคุณไปจัดการกันตรงนั้นนะครับคือซื้อของผมไปแล้ว ไม่ได้ซื้อกับผมแต่ไปซื้อที่อื่นจะให้ผมจัดการให้ผมไม่ทำนะครับ ไปเคลียร์กันเอาเองนะครับส่วนอันนี้นะครับที่ลบไปนะครับในเพจผมแคปไม่หมดหลักฐานมีหมดนะครับไม่ต้องปิดหนีครับ ผมมาชี้แจงให้ทุกคนได้รู้ครับว่าไม่ใช่ของผม ผมมีเพจเดียวนะครับ เพจเดียวอย่างเดียวแล้วก็ YouTube อันนี้อันเดียวที่ทำแจกทุกคนอยู่นะครับ นี่นะครับนี่อันเดียวเลยนะครับ อันนี้อันเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็
ก็จริงๆอยู่ดาดฟ้านะครับ ก็เสียบกับรถปลั๊ก
เท่านี้เลยครับ
service นะครับ สายให้ไป
เพจก็
ก็ตัวนี้มันเป็นเวฟตัวใหม่นะครับเราปิดไฟไม่ออกนะครับ
T Remap เนี่ยครับกดนี้เข้าไปเลยครับ ของผมมีเท่านี้ครับอย่างอื่นไม่มีนะครับ ก็ใครเจอของผมแบบนี้อีกนะครับแจ้งมาเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ